พลพรรคนักปรุง พลัส
และเส้นที่ผมเลือกใช้ในวันนี้นะครับก็คือ Agnesi Spaghetti หมายเลขสามครับซึ่งเป็นรุ่นบรองโซนะครับรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าซูเปอร์พรีเมียมครับเขาจะมีสติ๊กเกอร์ติดอยู่แบบนี้นะครับเส้นหนึบกว่าเดิมซอสก็จะติดดียิ่งขึ้นนะครับข้อเด่นของเส้นรุ่นนี้ก็คือว่าเขาผลิตจากข้าวสาลีดูรัมที่มาจากประเทศอิตาลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วตัวตัวแม่พิมพ์ที่ใช้ขึ้นรูปเส้นเนี่ยครับก็จะทำจากบรอนซ์นะครับหรือทองสำริดนั่นเองทำให้ตัวเส้นเนี่ยครับเขาจะมีลักษณะขรุขระนิดนึงนะครับเส้นเขาจะใหญ่กว่ารุ่นปกติเล็กน้อยแล้วก็เกาะตัวซอสได้ดีมากทีเดียวครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะใช้เส้นรุ่นนี้นะครับ ถ้าสังเกตใกล้ๆนะครับสีของเขาเนี่ยอาจจะแบบว่าดูไม่เงาครับเพราะว่าตัวเส้นเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็นเอ่อเหมือนเคลือบๆเนื้อทรายๆนะครับเวลาที่เราลูบแล้วเราจะสามารถรู้สึกได้เลยครับแค่จับยังรู้สึกได้รับประทานเนี่ยครับเห็นได้เลยถึงความแตกต่างนะครับน้ำต้มเส้นเดือดดีแล้วนะครับใส่เกลือลงไปครับตามด้วยเส้นครับ ต้มเส้นให้ได้ระดับออนเดนเต้นะครับใช้เวลาอยู่ที่เจ็ดนาทีครับในระหว่างนี้เราค่อยๆผัดเครื่องของเราได้เลยครับน้ำมันมะกอกหนึ่งช้อนโต๊ะครับปกติหมูชะมวงใช่ไหมฮะเขาก็จะใช้แบบหมูสามชั้นวันนี้เราปรับนิดนึงเนื่องจากว่าเราทำเมนูพาสต้าใช่ไหมครับผมก็จะใช้เป็นเบคอนหั่นหนาครับใส่ลงไปนะครับ เราลวนเบคอนให้ขึ้นสีเล็กน้อยก่อนนะครับ พอเบคอนของเราสีสวยนะครับใส่พริกแกงเผ็ดครับ ระวังนะครับอย่าให้พริกแกงไหม้ใส่น้ำลงไปได้เล็กน้อยนะครับ ในสูตรนี้เราใช้น้ำอยู่ประมาณสองร้อยมิลลิลิตรนะครับเราใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนครับ ใส่ใบชะมวงครับ ผัดให้ใบชะมวงนุ่มดีนะครับ เติมน้ำที่เหลือลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลา ซีอิ๊วดำเกลือ น้ำตาลปี๊บ ผัดให้น้ำตาลปี๊บละลายดีนะครับ เมนูนี้จะเป็นลักษณะน้ำขลุกขลิกหน่อยนะครับ ใส่ใบมะกรูดตามลงไปนะครับ เส้นสปาเกตตี้ของเราตอนนี้นะครับออดันเต้แล้วครับใส่ลงไปเลยครับ นี่นะครับคนให้เส้นดูดตัวซอสเข้าไปครับ ต้องบอกว่าเป็นเมนูพาสต้าที่โอ้ ไม่ได้หากินที่จันทบุรีได้อย่างเดียวนะครับนี่เราสามารถทำได้อร่อยได้ทุกที่ครับผัดให้เส้นดูดซอสเล็กน้อยนะครับใช้ได้แล้วครับผมปิดไฟเลยครับ จัดใส่จานเสิร์ฟเลยครับ เพิ่มสีสันนะครับ ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าซอยฉลับเล็กน้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็เป็นจานพาสต้าที่มาพร้อมกับแรงบันดาลใจของหมูชมวงนะครับ กับสปาเกตตีเบคอนชมวงครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ